อยากชวนอาจารย์มองวิเคราะห์การเมืองต่อเพราะว่าเมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกเนี่ยถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคใหญ่ได้เปรียบแต่ว่าจะได้เปรียบอะไรกันยังไงก็ส่วนหนึ่งแต่อาจารย์บอกว่าเนี่ยอย่างบางพรรคอย่างพลังประชารัฐเองตอนนี้มันก็มีปัญหาอยู่ภายในมุ้งเหมือนกันเนี่ยอยากชวนอาจารย์คุยอยากวิเคราะห์หน่อยภาพที่เกิดขึ้นภายในพลังประชารัฐอาจารย์ประเมินยังไงเพราะว่ามันก็มีการวิเคราะห์ในหลากหลายรูปแบบอาจารย์คิดว่ามันจะส่งผลต่อการเลือกตั้งมากน้อยขนาดไหนเพราะตอนนี้มันหลายก๊กหลายมุ้งเหลือเกินอาจารย์มองไงฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพลังประชารัฐ
อย่างที่หนึ่งก็คือพลเอกประวิตรขาดธรรมนัสไม่ได้เอางี้อย่างที่หนึ่งนะพลเอกประวิตรขาดธรรมนัสไม่ได้
ครับ
เพราะพลเอกประวิตรก็มีเพียงแค่บารมีในแง่ของการที่จะ อยู่ที่หัวโต๊ะแล้วพูดอะไรคนก็อาจจะไม่ค่อยเถียงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามือไม้ในการทำงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่คุณธรรมนัสทั้งหมดเพราะฉะนั้นยังต้องพึ่งคุณธรรมนัสเป็นมือไม้ในการทำงาน นะฮะจึงต้องขอให้อยู่ นะฮะ อย่างที่สองคือคุณธรรมนัสจะอยู่ต่อเมื่อคุณประวิตรทำในสิ่งที่ตามใจคุณธรรมนัสนี่คืออย่างที่สอง
อืม
นะครับ
อืม
คือหมายความว่า ถ้าหากว่าธรรมนัสอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาก็สามารถดึงไปในทิศทางที่เขาต้องการได้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งกลายเป็นว่า คุณประวิตรนะครับซึ่งพยายามจะใช้คุณธรรมนัสมาโดยตลอดแล้วก็ยังรู้สึกว่าเห็นแก่เลือด ที่เข้มข้นกว่าน้ำเห็นแก่พี่น้องที่ กอดคอกันรบกันมานะครับแล้วก็พยายามจะดึงรั้งกลับขอให้พลังประชารัฐกลับมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยณวันนั้นก็คือวันที่แตกหักแล้วก็ทำให้คุณธรรมนัสจะพร้อมจะเดินออกนะครับเพราะนั้นในขณะนี้เนี่ยคุณธรรมนัสเล่น2บทบาท นะเล่น2บทบาทบทบาทหนึ่งก็คือบอกว่าผมอยู่กับพลังประชารัฐผมจะช่วยประวิตรในการที่จะทำงานแต่ลึกๆผมก็เดินเกมในการที่ผมจะเตรียมออกตลอดเวลาและออกอย่างสถานอย่างสั่นสะเทือนออกอย่างประเภทว่าทำให้เกิดความเสียหายได้ด้วยนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณธรรมนัสและเป็นคนซึ่งน่ากลัวผมพูดหลายหลายที่แล้วนะครับบอกว่าเป็นคนที่น่ากลัวเพราะว่าวันนี้เนี่ยเวลาสัมภาษณ์เนี่ย
อืม อืม
ผมจะช่วยเต็มที่ผมจะทำให้พรรคเติบโตผมจะส่งให้ได้ชัยชนะในทุกๆที่อะไรก็แล้วแต่ผมจะทุ่มเทแก่พรรคทั้งหมดเนี้ยก็คือสิ่งซึ่งคุณธรรมนัสพูดออกมาต่อสาธารณะแล้วพูดอย่างใจเย็นอย่างยิ้มนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า
อืม
เขาคิดตลอดเวลาครับว่าต้องหาทางออกหาทางหนีทีไล่ต่างๆนะครับมีทางออกสำหรับตัวเองในอนาคตอยู่แล้วครับ
ครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจารย์มีโอกาสไหมที่ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะเห็นแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐยังคงเป็นคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ ในความคิดอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับคุณประวิตรครับว่าคุณประวิตรเองเนี่ยท้ายสุดเนี่ยวันนี้เพียงแค่จะใช้คุณธรรมนัสเพื่อหลอกใช้ไปก่อน เพื่อหลอกใช้เพื่อสร้างความเข้มแข็งไปก่อนหรือไม่แล้วพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยก็กลับไปอยู่เหมือนเดิมอย่างที่ว่าไว้ก็คือเอาละเราก็จะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะฮะ
อืม
คือขณะนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเกมที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะ เรียกว่าไม่ได้วางใจกันถึงที่สุด นะครับ
อืม
ประวิตรใช้ธรรมนัสเพราะยังต้องใช้อยู่แต่ในใจก็คือก็ไม่แน่นะครับว่าจะ อะไรล่ะยังจะอยู่กับลุงตู่หรือไม่ ธรรมนัสเองทำงานให้คุณประวิตรนะฮะทำงานเป็นเลขาธิการแต่ในขณะเดียวกันก็เตรียมทางหนีทีไล่ทุกอย่างไว้เรียบร้อยทั้งหมดนี่คือสิ่งต่างๆที่เป็นภาวะที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สสเองทุกคนเนี้ยอย่าคิดว่าเขาจะอยู่กับพรรคนะครับ
อืม อืม ครับ
ถึงเวลาเนี้ยมีเวลา30วันครับ นะฮะเพราะว่าถ้ายุบสภาเนี้ย ต้องย้ายพรรคนะสังกัดพรรคเนี้ยภายใน30วันก่อนถึงวันเลือกตั้งเวลาเหลือเฟือ เพราะว่ายุบสภาเมื่อไหร่เนี้ยเวลาในการเลือกตั้งคือไม่น้อยกว่า45วันและไม่เกิน60วันเพราะนั้นเวลาเหลือเฟือตัดสินใจกันตอนนั้นนะครับไม่ได้แปลว่าคนอยู่ยังจะอยู่ต่อไป
ครับ ครับอาจารย์นั่นหมายความว่าอย่างที่อาจารย์พูดคือ แสดงว่ามันมีโอกาสสิถ้าวันนี้อนาคตร้อยเอกธรรมนัสตัดสินใจแยกเลยไปตั้งพรรคใหม่เอาสสของตัวเองลากไปด้วยเป็น 10-20 คน หรือ เป็นไปได้ไหมฮะ พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่แล้วกับบิ๊กป้อมกับธรรมนัสย้ายตัวเองออกมาแล้วมาตั้งพรรคของตัวเอง มันมีโอกาสไหมครับ
<laughs> คือขึ้นอยู่กับว่า ตัวแปรคือพลเอกประวิตรคนเดียวครับว่า เขามีสัญญาใจอะไรกับคุณประยุทธ์แค่ไหนถูกไหมครับ
จะเลือกใคร อืม
ถ้าเขาลึกๆเขามีสัญญาใจว่ายังไงฉันก็จะให้เธออยู่เนี่ย ก็คงจะกลับมาอยู่ได้แหละครับเพราะว่าท้ายสุด
อืม
ประธานพรรคก็ต้องเป็นคนทุบโต๊ะนะครับหัวหน้าพรรคต้องเป็นคนทุบโต๊ะนะก็คงเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในกรณีของธรรมนัสนั้นเนี่ยถ้ากรณีทุบโต๊ะเอาพลเอกประยุทธ์กลับมาเนี่ยผลที่เกิดขึ้นคือเขาก็ต้องหาที่อยู่ใหม่เขาไม่อยู่หรอกครับที่เดิมตอนนี้การไม่อยู่ที่เดิมนี่จะไปอยู่ที่ไหน
อืม
หนึ่งนะครับ ผมคิดว่าคงไม่ตั้งพรรคใหม่หรอกครับ นะฮะมันก็เป็นไปได้ก็คือว่าอาจจะอยู่กับพรรคใหญ่พรรคอื่นมากกว่าง่ายที่สุดนะครับและผมก็เชื่อว่าไม่ว่าพรรคใหญ่พรรคอื่นหรือพรรคกลางพรรคอื่นนะครับหรือพรรคเล็กพรรคอื่นก็แล้วแต่เนี่ย ทุกพรรคเนี่ย เวลาที่คุณธรรมนัสจะออกมาแล้วมาอยู่ด้วยเนี่ยไม่มีใครที่จะไปคิดถึงประวัติในอดีตหรอกครับ
อืม
พร้อมที่จะอ้าแขนต้อนรับอยู่แน่นอนครับผมเชื่อแบบนั้น
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ